อ่ะมาดู Epson โปรเจคเตอร์กันครับ นี่คือ Epson EB-S7 นะครับคุณผู้ชมครับ แหมตัวเล็กสเปคจิ๋วครับคุณผู้ชมครับสเปคจิ๋วแต่แสงโอ้โห โอ้โห สุดยอดครับฉายเข้ากำแพงนะครับคุณผู้ชมครับ Epson EB-S7 นะครับตัวนี้ความสว่าง 2,300 ลูเมนครับ Contrast Ratio 2,000 ต่อ 1 ความละเอียด 800คูณ600 หรือว่า SVGA ครับ ดูภาพครับ โอ้โห ดูภาพฉายเข้ากำแพงแล้วก็มาดูแสงกันครับ สุดยอดจริง ๆ ครับ วันนี้ใช้โน้ตบุ๊กนะครับในการฉาย เนื่องจากสะดวกนะครับกับโปรแกรม PotPlayer นะครับที่ปรับแกน x แกน y ได้นะครับคุณผู้ชม เพราะว่ากำแพงมันติดถาวรแล้ว เราจะต้องบีบอัดลงมาให้มันพอดีแบบนี้ครับ โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชมครับดูครับ ตอนนี้ผมต่อด้วยช่องต่อ VGA นะครับ โอ้โห ดูภาพครับ สุดยอดจริง ๆ ครับตัวนี้ Epson EB-S7 ครับ โอ้โห แสงแรงมากครับคุณผู้ชมแรงยังไงดูครับ ดูหลอดไฟนะครับ หลอดไฟนี่มีรอบเลยครับทางด้านหลังซ้ายขวาเลยครับ หลอดไฟ แต่คุณผู้ชมดูภาพครับ นี่คือผลงานของ Epson EB-S7 ครับ แสงทะลุกำแพงครับ แสงทะลุหญ้าครับ ดูหญ้านี่ครับ โอ้โห แสงทะลุหญ้าเลยครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริง ๆ ครับ Epson EB-S7 ครับตัวนี้ 2,300 ลูเมนครับ สุดยอดมากครับ ค่ำคืนนี้ครับ Sisaket Channel นะครับทำการทดสอบครับดูครับ โอ้โห สุดยอดครับมันเลยครับดูครับ
หนูเป็นโสดผัวทิ้ง
ดูครับ
ความจริงนะคะ
โอ้โห สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับ จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไม่อยากอยู่คนเดียว